วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติ ฟิชชิ่งครับผมใน อี พี ที่สามร้อยหกสิบเก้าหน้าอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับผมเช่นเคยครับหน้าอบตนะครับผมวันนี้มาแก้มือครับวันนี้น้ำขึ้นนิดหน่อยครับผมน่าจะ ข้างฝั่ง สี่ห้า ประมาณเกือบสองเมตรนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันมีนะนะหลายๆท่าน ห้าหก ท่านครับอยู่ทางขวามือแถว สูบเล็กครับผมวันนี้ผมมาลงแถวตรงหน้าบันไดเลยครับวันนี้ตก balance สองคันครับระยะสี่ห้ากับสามเก้าครับกับไม้ตายตะกั่ววิ่งระยะสามหกนะครับผมมีตัวกินเรื่อยๆครับผมน่าจะเป็นปลาตะเพียนปลาเล็กครับผมเดี๋ยวลองดูสายๆครับว่าปลานิลจะเข้าหรือเปล่าครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับ อี พี สามร้อยหกสิบเก้าหน้าอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับผมแม่น้ำคู้ซอยสองแถวอบตครับเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับผม เริ่มกินได้แล้วมั้ง นิ่งๆอย่างนี้เนี่ย ตอนนี้ก็มาถึงช่วงเที่ยงแล้วครับผม สี่ห้า ชั่วโมงยังเงียบเลยครับผม ยังไม่เจอปลาตัวแรกเลยครับได้ปลาเล็กๆตัวหนึ่งอะไรก็ไม่รู้ครับวันนี้มากับทีมงานเดี่ยวงบน้อยมิตรภาพคนหลังคันครับน้ารองครับผมโอ้โห แกกินข้าวตุนก่อนครับตอนนี้ครับ ปลายังเงียบๆครับ ตรงฝั่งแถวสะพานครับ ขนาดตกสี่คันนะครับผม ยังไม่มีอาการปลาเลยครับผมซ้ายขวาก็มีทั้งหน้าดินทั้งชิงหลิวนะครับผม วันนี้ตก สามระยะของสี่ห้าสามเก้านะครับกับสามหกครับ ไม้ตายตะกั่ววิ่งกับ balance นะครับผม ฝั่งขวามือนี่สปิวเปิดนะครับผม ยังไม่มีอาการครับเดี๋ยวไปลุ้นช่วงบ่ายช่วงเที่ยงครับผมทางนู้นก็คนค่อนข้างเยอะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นว่าวันนี้จะแห้วหรือเปล่าครับคอยติดตามรับชมครับผม
ฝั่งนู้นเงียบอย่างจิวะ
โอ้ หา
อยู่ไหม
ไม่อยู่โอ้ ถึงว่าทำไมมันจมวะ ผู้ซาเลื่อนไปแม่งถอยเลย
ดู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 เม็ดมันดิเรียนระนาวเลยอยู่นู่นเลย
โอ้โห จุดที่สุดของคลิปแล้วนะครับใน อี พี ที่สามร้อยหกสิบเก้าหน้าขุมน้ำหนองปลาไหลแม่น้ำคู้ซอยสองครับผมวันนี้มากับน้ารอนะครับผมน้านกนะครับผมกับน้าจ๊อบอยู่ทางนู้นนะครับผม วันนี้ปลาไม่กินเลยครับผมกินจุดนี้จุดเดียวครับผม ตรงร่มตรงนี้จุดกระจุกนะครับผม นอกนั้นก็กินห่างๆครับส่วนมารอบนี้ปลาไม่กินเลยครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะไปที่ไหนต่อฝากติดตามรับชมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมน้าชาติฟิชชิ่งครับผม อี พี ที่สามร้อยหกสิบเก้าหน้าน้ำหนองปลาไหลแม่น้ำคู้ซอยสองครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ